สะเก็ดหินค่อนข้างเยอะแถบนี้ขนแมวเยอะมากนะถ้ามันไม่ออกก็จะทำให้ทั้งสี่ชิ้นนี้ละกันตรงนี้มีนิดนึงมีรอยเบาๆ สามสี่ จุดนิดหน่อยฝาหายเดี๋ยวซื้อให้ลอกเดี๋ยวพ่นให้ ช่วงนี้ใกล้ฤดูการท่องเที่ยวนะครับใครอยากได้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งในราคาประหยัดวันนี้เรามีเจ้าตัวนี้มาให้ดูน่าสนใจมากๆเลย สองพันสิบเอ็ด Mitsubishi Pajero Sport Diesel สองจุดห้า GT Auto ขับสองล้อใหม่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร คันนี้เป็นรถบ้านสองมือนะฮะโมเดลผลิตปี สองพันสิบเอ็ด แท้ๆเลยนะครับรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับเรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมนั้นไม่มีแน่นอนนะครับแต่ก็ตามอายุรถของเขาเพราะว่าเขา สิบสอง ปีเกือบ สิบสาม ปีแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องของการเก็บสีเป็นเรื่องปกติเจ้าของเดิมอาจจะเคยมีเก็บสีมาบ้างก็ไม่แปลกแต่อย่างใดวันนี้ที่ล้างที่เห็นอยู่นี้คือเราเพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้าเลยนะฮะยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมทั้งสิ้นเลยรีบเอามารีวิวกันให้ดูก่อนเลยว่าสภาพดิบๆก่อนที่จะไปเก็บสีให้เป็นยังไงอ้ามาดูพร้อมกันเลยนะครับกระจังหน้านะครับโครเมียมสวยๆเลยโลโก้ใหญ่ๆสวยๆไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีเหลืองมีหมองบ้างเบาๆตามอายุอันนี้คือขัดแล้วนะฮะก็ได้จะได้ประมาณนี้แหละนะก็ถือว่ายังสวยยังใสดูดีมีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะครับสองฝั่ง สวยใช้ได้นะถ้าฝาโปร่งครับ ก็ตามสไตล์รถใหญ่นะครับวิ่งทางไกลวิ่งต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นมันจะมีสะเก็ดหินค่อนข้างเยอะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวจบคลิปนี้เอาเข้าอู่สีเก็บสีให้สำหรับฝากระโปรงแต่ให้ดูกันก่อนว่าเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนกันชนนะครับ มันจะมีขนแมวบางๆแต่ดูแล้วเหมือนจะขัดได้นะครับ ชิ้นนี้ขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวตรงนี้ขออนุญาตแต้มให้อย่างเดียวละกันที่เหลือขนแมวขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวเพราะดูแล้ว ไม่เยอะไม่เยอะกันชนนี่ขัดได้นะครับอ่ะช่วงล่างด้านหน้ามุดกันหน่อยนะครับ ช่วงล่างนะฮะก็สวยงามใช้ได้ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอะไรนะครับภาพรวมแถบขวานะครับสีสันเจ้าของเดิมให้เรามาภาพรวมเนี่ยโอเคสวยเนียนใสใช้ได้แต่มันมีขนแมวมีสะเก็ดหินบ้างบางๆนะครับแต่แถบนี้เท่าที่ดูเนี่ยผมว่าขัดได้เพราะฉะนั้นแถบนี้ขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวนะครับเคาะไปยังบางยังใสใช้ได้นะขนแมวมีนิดเดียวนะมีตรงนี้นิดหน่อยแต่ดูแล้วขัดได้ตรงนี้มีนิดนึงตรงนี้มีนิดนึงแต่ดูแล้วขัดได้ขัดให้จางๆดีกว่าเพราะผิววันนี้เขาค่อนข้างโอเคลงตัวอยู่แล้วมือจับโครเมียมมีเบ้ารองกันรอยมาให้ เจ้าของเดิมให้ฟิล์มให้กันศาสตร์เรียบร้อยบันดงบันไดก็ของเดิมโรงงานยังดูดีกระจกเป็นโครเมียมไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะเจ้าของเดิมแถมตัว rack หลังคาแคลรี่บอยมาให้เราด้วยอันนี้คือของแถมนะเพราะฉะนั้นเขาแถมมาเราก็แถมไปใครไม่เอาก็จะถอดให้อย่างเดียวนะฮะมีแต่ถอดกับแถมให้เลือกสองอย่างนะส่วนหลังคาดูแล้วมันก็พอได้นะฮะมีขี้นกมีสะเก็ดหินบ้างเบาๆแต่ด้วยความเป็นรถสูงเพราะฉะนั้นขออนุญาตขายตามสภาพนะไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันมันไม่ค่อยมีใครปีนอยู่แล้วเสาอากาศเดี๋ยวซื้อให้นะครับเดี๋ยวหาให้ล้อแม็กนะครับก็ลายเดิมโรงงานหน้าตาแบบนี้เลยเป็นแม็กอลลอยสีเทาเท่ๆยังสวยยังดูดีนะครับไม่มีถลอกอะไรรุนแรงยางเจ้าของเดิมให้มาเป็น Thunderer Ranger ศูนย์ศูนย์เจ็ด เบอร์ สองหกห้าหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะฮะปี สองพันยี่สิบเอ็ด เออโอเคดอกสวยดอกลึกดอกเต็มใช้ได้อีกหลายปีสี่ปีได้แน่นอนซุ้มล้อสวยงามแชสซีสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมหน้าดิสเบรกหลังดัมเบรกนะฮะ แม็กหลังก็พอได้นะฮะยังดูดี ก็ไม่ได้มีรอยอะไรมากมายนะยังสวยยางทันเดอร์เลอร์ปีสองพันยี่สิบเอ็ดใช่ไหมใช่ใช่ป่ะใช่อ่าโอเคดอกสวยมากนะครับ ดอกลึกดอกเต็มใช้ได้อีกหลายปีสบายๆ แชสซีเป็นไงสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมจากตรงนี้จะมองเห็นเลขตัวถัง อ่าลงท้ายด้วยศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์นะครับ ประตูหลังเปิดมาแล้วครับเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครับซอกในประตูฮะสวยแห้งเดิมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำ เสากลางขวาครับเม็ดอาร์คอยู่ไอ้เดี๋ยวเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกในแห้งสนิทน็อตไม่มีขยับตัวอักษรคมๆน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีถอดสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดเลย เสาหน้าขวาคนขับฮะเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะซอกในก็สวยแห้งเดิมจากโรงงานนะจ๊ะอ๋อแก้มขวามีถอดมาเก็บสีนิดหน่อย นะแต่ซอกในพวกนี้แห้งสนิทนะครับด้านหลังกันต่อนะฮะก็มีสปอยเลอร์มาให้ ในตัวจากเจ้าของเดิมขอบคุณมาก กระจกเดิมของมิตซูพร้อมฟิล์มพร้อมไล่ฝ้าไฟท้ายซ้ายสวยฝาโปร่งหลังโอเคดูแล้วน่าจะขัดได้นะไม่น่าจะมีอะไรต้องทำมากมาย ตรงนี้ขัดได้กันชนดูแล้วขัดได้ ด้านล่างมีเซ็นเซอร์ให้งานพลาสติกด้านล่างก็ตามอายุนะฮะมีถลอกเบาๆอันนี้ตามสภาพไป นะถลอกนิดเดียวโอเคที่เหลือด้านหลังขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวแล้วกันนะฮะไม่ต้องไปทำอะไรมากมาย ล้อไหลยังอยู่ดีครับ ช่วงล่างแชสซีสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม ฝาท้ายเปิดมาแล้ว ปึ๊บ ตะเข็บแห้งสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบ ฝากระโปรงน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะฝาท้ายน็อตเดิมไม่เคยถอดตะเข็บแห้งซ้ายขวาเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะ ฝาท้ายเดิมหมดแนวซิลิโคนเดิมจากโรงงานแห้งสนิทภาพรวมแถบซ้าย สีสันวันนี้ แถบนี้เนี่ยดูเผินๆเหมือนจะเหมือนจะโอเค <laughs> แต่ต้องบอกว่าแถบนี้ขนแมวเยอะมากนะ ท่านผู้ชมดูในกล้องอาจจะไม่เห็นหรอกแต่ว่าดูงี้ขนแมวมันเยอะจริงๆคือมันไม่มันมันไม่ใหญ่อะแต่มันเยอะนะ แถบนี้เนี่ยเดี๋ยวเบื้องต้นจะลองขัดดูนะถ้ามันออกก็รอดตัวไป ถ้ามันไม่ออกก็จะทำให้ ทั้งสี่ชิ้นนี้ละกันนะ สี่ชิ้นเนี่ยเบื้องต้นจะพยายามขัดถ้าขัดออกก็จะได้สีมันจะได้เดิมๆหน่อยถ้าไม่ออกก็ขออนุญาต ทำให้นะสำหรับสี่ชิ้นนี้นะครับบันได ของเดิมโรงงานมือจับโครเมียม เป้ารองกันรอยกระจกข้างโครเมียมไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ มีฟิล์มมีกันสาดมาให้เรียบร้อย ล้อหลังซ้ายก็สวยสมบูรณ์ไม่มีถลอกอะไรรุนแรง ยางทันเดอร์เลอร์ปียี่สิบเอ็ด โอ้โหดอกเหลือเยอะมากดอกสวยจริงๆใช้ได้อีกหลายปีแน่นอนแชสซีซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะถ้าล้อหน้าซ้ายก็สวยสมบูรณ์ใช้ได้นะครับไม่มีถลอกไม่มี ริ้วรอยอะไรมากมาย ยางปียี่สิบเอ็ดโอ้โหดอกเต็มดอกสวยดอกลึกคุ้มมากๆใครได้ไปซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะฮะ ประตูหลังซ้ายเม็ดอาร์คสวยงามนะ อยู่ครบ ค่าเสากลางซ้ายเม็ดอาร์คอยู่ครบ ค่าซอกในแห้งสนิทตัวอักษรคมๆน็อตเดิมไม่มีถอดตัวอักษรคมๆเสาหน้าซ้ายเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกในเดิมหมดฝั่งนี้แก้มเดิมนะน็อตไม่เคยขยับนะฮะภาษีต่อแล้วเมษานู่นใช้ได้อีกยาวนะ กระจกเคยเปลี่ยนมานะฮะแต่ก็เป็นของไทยนี่แหละมีมอกอะไรเรียบร้อยก็ตามสไตล์รถใหญ่ วิ่งทางไกลก็อาจจะมีสะเก็ดหินกันบ้างเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันไปเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า ลิตรฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าเกียร์ออโต้ห้าสปีด อัตราสิ้นเปลืองก็ สิบสอง โลลิตรโดยประมาณ ไมล์แท้ หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะครับ มาโครงสร้างกันต่อนะฮะ ซอกในน็อตเดิมฮะไม่มีขยับอะไรซอกในแห้งสนิท แก้มขวามีถอดนิดหน่อยนะนิดหน่อยนิดหน่อยถอดมาเก็บสีเบาๆแต่ดูแล้วยังสวยนะครับยังใช้ได้ด้านในสติ๊กเกอร์เรียบเนียนแผงด้านในสวยแห้งเลยซับในสวยแห้งมีเบรก เอ บี เอส ให้ด้วยเบ้าโช้คแห้งสนิทสวยงามส่วนคานเดิมหมดนะฮะคานขวารูกลมเม็ดอาร์คสวยงาม นะคานนี้ไม่รุ่นนี้ไม่มีคานขวามีคานเดียวเลยตั้งแต่ขวายันซ้ายเนี่ยคานชิ้นเดียวกันรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คแห้งสนิทสวยงามรูกลมรูคมแบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยถ้าไม่เกินหกเดือนไปตามนี้ เบ้าโช้คแห้งสนิทสวยงามแก้มซ้ายเดิมครับน็อตไม่เคยถอด ฝั่งซ้ายนี่เดิมหมดนะฮะซอกในเดิมหมด ฝาหน้ามีถอดเก็บสีอยู่แล้วก็สิบกว่าปีมีกันบ้างไม่แปลกด้านใต้แห้งสนิทครับ กันร้อนยังดูดีนะฮะด้านใต้นี่แห้งเลยรูกลมรูคมแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะ น็อตมีเก็บสีบ้างเบาๆนะครับเดี๋ยวดูเครื่องฟังเสียงเครื่องกันไป อ่าสิบสองปีแล้วกับไมล์แสนหกแต่เครื่องยังฟิตยังแน่นใช้ได้เดี๋ยวไปดูด้านในกันก็ได้เบาะไฟฟ้าที่คนขับแล้ว เบาะที่เห็นนี้คือเบาะหนังแท้ของเดิมจากโรงงานเลยฟอกขึ้นมาแล้วยังสวยมากเป็นสีครีมตามสเปคโรงงานเลยนะครับ แต่เท่าที่ดูนี่เจ้าของเดิมอาจจะเคยมีเปลี่ยนมานะฮะเพราะดูหนังมันเนื้อมันอาจจะคนละอันกันแต่ก็ไม่แปลกนะสิบกว่าปีรถบ้านสองมือถ้าเขามีเปลี่ยนมาบ้างเป็นบางชิ้นผมว่าก็เรื่องปกติส่วนด้านล่างนี่ของเดิมหมดแน่ๆเท่าที่ดูมีเหี่ยวมีย่นบ้างนิดหน่อยก็ไม่ต้องไปทำอะไรนะยัง ยังดูดีนะไปตามนี้ได้เลย แผงประตู ของเดิมแน่นอนเท่าที่ดูเนื้อใช้ได้นะฮะแล้วก็รุ่นนี้มันจะลอกเกือบทุกคันอยู่แล้วอันนี้พ่นได้นะเดี๋ยวพ่นให้ส่วนฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาเป็นอะไรเนี่ยไฮคูยังสวยใช้ได้ขอบคุณมากนะครับ ด้านหลังฟิล์มไฮคูยังสวยขอบคุณมากนะด้านหลังแผงก็ยังสวยใช้ได้ มีแถมแอมมาด้วยอ่าขอบคุณมากนะให้อะไรมาแล้วก็ให้ไปตามนั้นน่ะ ห้องโดยสารกว้างใช้ได้นะฮะเหมาะสำหรับงานท่องเที่ยวเบาะกลางก็ใช้ได้เจ้าของเดิมให้มายังสวยดูดี นะครับ นะเท่าที่ดูแล้วแถวกลางนี่ยังโอเคมากๆสภาพยังดีมาก นะครับตรงกลางมีที่วางแขนให้ด้วยแล้วก็เบาะพับ ตามสไตล์เดี๋ยวว่ารุ่นนี้ต้องบอกว่าแอร์ยังไม่ขึ้นเพดานนะครับเป็นปีสิบเอ็ดจริงแต่ว่าแอร์ยังอยู่ด้านล่างสิบเอ็ดต้นปีอะนะ แอร์จะอยู่ด้านหลังเดี๋ยวค่อยไปดูอ่ะแต่ว่าสไตล์การพับเบาะนี่เหมือนเดิมตบเด้ง ปีนเข้าปีนออกได้ นะแบบนี้แผงท้ายสีครีมใช้ได้มีรอยบ้างเล็กน้อยตามอายุ แผงด้านหลังซ้ายโอเคใช้ได้มีรอยบ้างเบาๆมีช่องเก็บแม่รงแม่แรงห้อยเรียบร้อย นะด้านหลังแผงก็โอเคมีริ้วมีรอยบ้างตามอายุฝั่งนี้โอเคฝั่งนี้รอยไม่เยอะมี power outlet ให้ มีกล่องเก็บของด้านล่างมาให้นะฮะตามสเปคเอาไว้ใส่พวกของกระจุกกระจิก เล็กๆน้อยๆได้แล้วก็มาถึงเบาะแถวสามหัวหมอนด้านบนนี่ก็จะมีรูอะไรไม่รู้แต่เป็นทุกคันนะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกัน ตัวเบาะพับเอนได้ประมาณหนึ่งนะฮะ อ่าแล้วก็แอร์รุ่นอ่าโฉมแรกนี่แอร์มันจะอยู่ด้านล่างก็ปรับความแรงได้นะฮะแต่ว่าก็จะมีแค่มุมขวาหลังที่มีแอร์ตัวเบาะแถวสามนะฮะก็ยังดูดีใช้ได้ นะแล้วก็มาดูสไตล์การพับเบาะของเขาก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาคือดึงฐานก่อนแล้วก็ ยกไปดึงฐานด้านล่างปึ๊บอ่ะดึงแล้วก็ยกไปแล้วก็ค่อยมาพับราบ แบบนี้อ๋อนี่นะอ่าสไตล์ใครสไตล์มัน มิตซูเขาถนัดพับแบบนี้ นะก็ได้พื้นที่สัมภาระเก็บเอ่อเก็บของได้มาเยอะเลย ด้านหลังซ้ายขวามีรอยบ้างเบาๆสิบกว่าปีมีกันบ้างแต่โดยรวมถือว่ายังดูดีนะครับประตูหลังซ้ายครับสวยใช้ได้ ฝาหายอ่ะเดี๋ยวซื้อให้นะอ้าวฟิล์มไฮคูลยังสวยเบาะกลางสวยใช้ได้นะฟอกขึ้นมายังสวยยังเนียนยังดูดี พับตบเด้งปีนเข้าปีนออกพับได้หลายแบบมากนะนี่พับแบบนี้เลยก็ได้เก็บกันให้เต็มที่ขนของให้เต็มที่ ประตูหน้าซ้ายใช้ได้มีรอยเบาๆ สามสี่ จุดนิดหน่อย ฝาหายเดี๋ยวซื้อให้ ลอกเดี๋ยวพ่นให้ฟิล์มยังสวยได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าโอ้คุ้มมาก ตัวเบาะนี่ของเดิมโรงงานฟอกขึ้นมาสวยมากนะครับ แน่ไปลองขับกันกุญแจเป็นแบบนี้นะฮะในยุคสมัยนั้นก็ปุ่มสตาร์ทยังไม่เป็นที่นิยมกุญแจสำรองมีให้ครบ เออรุ่นนี้เสียดายอย่างมันไม่มีมือจับช่วย <laughs> มีแต่บันไดให้ อ่ะโอเคแต่ก็ขึ้นมาแล้วก็ไม่ยาก สตาร์ทมาแล้วไม่หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันโลนะครับ บาบ เปิดแอร์ก่อน เออ แอร์ จะว่าเรียกดิจิตอลก็ไม่ใช่นะแอร์ manual นี่แหละแต่มีแอร์ auto ให้นะ auto ความแรง auto ทิศทางมีให้ นะครับปรับอุณหภูมิก็แบบ manual นะครับ อ่ะคอนโซลด้านหน้าก่อนแล้วกัน เป็นพลาสติกดำแข็งๆก็ยังสวยยังเนียนยังดูดีใช้ได้ ถุงลมแอร์แบ็กคู่พร้อมเบรก เอ บี เอส นะครับ หน้าจอเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้เรานะฮะจอเดิมเล่นอะไรไม่ค่อยได้เก่าแล้วอันนี้เขาเปลี่ยนมาให้ขอบคุณมากนะฮะเป็นจอ Android ให้มาใหญ่เลยน่าจะสิบนิ้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะค่อนข้างโอ้ลื่นด้วยนะเยี่ยมเลย นะเป็น Android นี่เล่นอะไรบลูทูธได้นะโอ้อินเทอร์เน็ตก็ได้นะฮะ แหม Google Play Google Map อะไรได้หมดเลยกล้องหลังมีให้ไหมเดี๋ยวดูกัน ปั๊บ นี่มีกล้องหลังให้ด้วยขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะครับใหญ่โตเลยสวยเลย อ่ะเพราะฉะนั้นเครื่องเสียงเขาเปลี่ยนชุดใหม่มาให้ก็ขอบคุณมากนะฮะ ของเดิมติดรถมาก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรสัญญาณมันไม่มีแล้วเขาก็ตัดสายไฟทิ้งก็ แปะไว้เฉยๆให้ช่องมันไม่โบนะครับอ่าด้านล่าง ก็จะมีปุ่มแอร์หลังให้นะครับมีปุ่มเปิดปิดเซ็นเซอร์หลังที่จุดบุหรี่อะไรมีให้ ตรงกลางช่องวางของกระจุกกระจิกนะ รีโมทนี่อะไรวะเนี่ย เอาปลายเอาปลายนี่คือของติดรถมาอย่างมิตซูนะทุกวันนี้มันใช้ไม่ได้แล้วเอาเอาไว้ดูเล่นๆหัวเกียร์คันเกียร์ก็มีลอกมีเปื่อยบ้างตามกาลเวลาสิบกว่าปี นะก็ไม่แปลกแต่อย่างใดเกียร์ออโต้ห้า speed มี manual mode ให้นะ เบรกมือก็ตามสไตล์รถใหญ่นะฮะร่องวางแก้วน้ำสองร่องที่เท้าแขนหนัง เลื่อนไม่ได้นะด้านในเป็นเก๊ะ แบบสองชั้นนะด้านในไม่มีรูอะไรแล้วโล่งๆนะฮะ พวงมาลัยมี cruise control ด้วยนะ นี่ปีสิบเอ็ดได้ cruise control แล้วแต่ไม่มี multifunction นะโล่งๆอ่าโลโก้ยังสวยนะฮะวัสดุก็ พอได้ตามกาลเวลาพวงมาลัยมีเปื่อยมีลอกตามกาลเวลา แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ว่าพอพอดูได้ นะพอดูได้ พวงมาลัยก็โอเคหน่วงๆหน่อยฮะปรับได้กี่ทิศทางเลยด้วย นะ ลงขึ้น จบแล้วขึ้นกับลงสองทิศทางกระจกไฟฟ้าสี่บานคนขับออโต้หนึ่งบาน central lock มีนะแต่มิตซูเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบทำปุ่มแยกเท่าไหร่ เขาให้มากดตรงนี้เอาอ่าก็โอเค กระจกข้างปรับไฟฟ้าฮะ แล้วก็พับไฟฟ้า นะ กระจกหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยก มีเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนมาให้ด้วย ด้านบนมีช่องเก็บแว่นให้ แล้วก็มีไฟส่องสว่างด้านหน้าคู่หนึ่ง ตรงกลางโอ้จริงๆอันนี้น่าจะไปไกลหน่อยนะมากระจุกอยู่แต่ด้านหน้าเนี่ย นะอ้าวที่บังแดดสีครีม มีกระจกให้ สองฝั่ง เพดานสีครีมก็ยังสวยใช้ได้ยังดูดีนะแม้ว่าจะสิบกว่าปีแล้วแต่ก็ยังโอเค เจ้าของเดิมเข้า B-Quik ทำอะไร เมื่อไหร่มีนาปีที่แล้วแสนห้าโล นะน้ำมันคืออันนี้น่าจะนานแล้วช่างมันไม่ต้องไปดู นะด้านล่างมี preamp มาให้ด้วยขอบคุณมากนะฮะเขาแถมมาแล้วก็แถมไปไหนลอง test เครื่องเสียงหน่อยเด้ ใช้ได้ไหมเอาอะไรดีวิทยุแล้วกันนะ วิทยุ ปั๊บ อ่าใช้ได้ อ่าโอเคใช้ได้อ่าเยี่ยมขอบคุณมากนะครับโอเคจ้ะ อ่าเก๊ซ้ายมีอะไรให้เรา อันนี้เป็น ยู เอส บี นะครับแถมมาในจอ มีคู่มือด้วยเยี่ยมเลยมีแฟ้มให้นะครับ นะนี่มีคู่มือ นะครับ เลขตัวถัง เอ็ม เอ็ม ที จี อาร์ เค ลงท้ายด้วย เอฟ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ตัวเครื่องยนต์ สี่ ดี ห้า หก ยู ซี ซี เค เก้า เจ็ด แปด แปด นะครับ รถบ้านสองมือนะฮะ ท่านแรกออกรถปีห้าสี่มองแทบไม่เห็นแล้วกันยามั้ง สิบกันยาปีห้าสี่ก็ปีสองพันสิบเอ็ดนั่นแหละ นะฮะมิตซูก็ออนไลน์เข้าคอมเหมือนกันในนี้ก็อาจจะดูบ้างได้บ้างไม่ได้บ้างนะ ไม่เป็นไรแต่ว่ามีก็ยังดีเอาไว้อ่านคู่มือใช้งานก็ได้ สำเนารถโมเดลผลิตนะปีสองพันสิบเอ็ดนะครับป้ายกรุงเทพสีเทาเดิมโรงงานจดทะเบียนก็สองพันสิบเอ็ดนะฮะ เลขตัวถัง เอ็ม เอ็ม ที จี อาร์ เค ลงท้าย เอฟ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ เครื่องยนต์ สี่ ดี ห้า หก ยู ลงท้ายด้วย เก้า เจ็ด แปด แปด ดีเซล สี่สูบ สองจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า ไปลองขับกันเลยอยู่ท่านี้ เดินหน้าไปก่อน ปั๊บ เดี๋ยววงเลี้ยวจะพ้นไหมเนี่ย วงเลี้ยวจะพ้นไหม เดี๋ยวมาดูกันนะฮะขับรถในพื้นที่แคบๆวงเลี้ยวคันนี้ เราจะโดน บี อาร์ วี คันนี้ไหม แน่แน่ฮะฮะเฮ้ยวงเลี้ยวแคบใช้ได้ เฮ้ยวงเลี้ยวแคบมากท่านผู้ชม เฮ้ยกลับรถได้สบายเลยอ่ะอัตราเร่งไม่ต้องห่วงฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแรงม้ามันเหลือมากแล้วพุ่งกระฉูดเลย เบรกก็ยังดีใช้ได้ช่วงล่างก็ยังแน่นนะเครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบแอร์เย็นสบายมีกล้องหลังให้ด้วยนี่ พวงมาลัยโอเคเลยฮะ ไม่ได้เบาเกินไปแล้วก็ไม่ได้หนักมากแน่นๆ firm ๆกระชับจับแล้วมั่นใจเหมาะสำหรับวิ่งทางไกล นะครับ อ่าผมว่าน้ำหนักพวงมาลัยกำลังดีน่าจะควบคุมรถไม่ยากนะครับ อ่า ผมว่าโอเคใช้ได้เลยวันนี้เครื่องก็แรงนะครับห้องโดยสารก็กว้าง ความคล่องตัวก็โอเคด้วยนะเนี่ย วงเลี้ยวแคบมากนะแคบกว่าที่เราคิดไว้อีกเนี่ยกลับรถไม่ต้องโยกเลยนี่ผ่านสบายนะครับ โอเคและที่สำคัญวันนี้บอกเลยใครงบน้อยราคาย่อมเยามากเดี๋ยวไปฟังราคากันไปอ่าสำหรับใครที่อยากได้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งในราคาย่อมเยานะครับบอกเลยวันนี้ตัวนี้น่าสนใจมากๆเพราะว่าราคานี่ลงมาเยอะมากๆเลยจากล้านกว่านี่โอ้โหวันนี้ลงมาอยู่ในจุดที่จับต้องได้แล้วสำหรับใครที่งบน้อยนะฮะกับคันนี้เลย สองพันสิบเอ็ด Mitsubishi Pajero Sport ดีเซล สองจุดห้า GT Auto ขับสองล้อใหม่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเม ดเป็นรถบ้านสองมือนะฮะโมเดลผลิตปี สองพันสิบเอ็ด แท้ๆเลยรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราขาย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทก็ถือว่าถูกมากๆแล้วนะครับแต่พิเศษยิ่งกว่าเดิมสำหรับคนดูคลิปนี้เลยซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ถูกมากๆเลยสำหรับรถเจ็ดที่นั่งสไตล์นี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยใครที่เคยเล็งเคยใฝ่ฝันวันนี้อยู่ในจุดที่ท่านเล่นได้สบายๆ สามแสน กว่าบาทเท่านั้นเองเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้ด้วยนะฮะแต่ว่าคันนี้ต้องบอกว่าอายุรถเขา สิบสอง ปีกว่าเกือบ สิบสาม ปีแล้วเพราะฉะนั้นคันนี้ไม่ได้มีบริษัทตัวแทนในการรับประกันมารับนะฮะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว สิบเก้า ศรีปกรณ์เรารับประกันให้เอง สาม ส่วนด้วยกันรับประกันเครื่องยนต์เกียร์และกล่อง อี ซี ยู ให้นานสูงสุด หก เดือนหรือ สองหมื่น กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยและก่อนออกรถครับผมจะเอารถเข้าศูนย์ มิตซูบิชิเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยใครสนใจนะฮะ รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งในราคาประหยัดรีบ add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์แล้วอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายในหนึ่งนาที รีวิวด่วนคลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งนะครับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.